ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาส นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนารวมจิตรวมใจเข้ามา การนั่งสมาธินี้หมายถึง ร่างกายให้อยู่เป็นปกติ ไม่ต้องไปกดไปกึง ระวัง จิตไม่ให้คิดออกไปภายนอก ให้จิตเจริญอยู่ในคำว่าพุทโธ พุทโธพระพุทธเจ้า เป็นเจ้าแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก โลกนี้ก็มืด คำว่ามืดนั้นไม่แจ้งในธรรม หลงไหลอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญในใจมนุษย์คนเรา ไม่มีทางที่จะลดน้อยถอยลงไปได้ ถ้าไม่ภาวนาไม่มีพุทธศาสนามีจะลุกเป็นไฟไหม้โลกหรือว่ากิเลส ความโกรธความโลภความหลงนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะมาบรรเทาให้มันเบาบางลงไป เพราะว่าอารมณ์ในโลกความคิดเห็นธรรมดาของจิตปุถุชนคนเหล่านั้น เหมือนกับว่าเอาไฟเอาเชื้อเพลิงมา รวมกันเข้าให้มันลุกไหม้ขึ้นมา จึงไม่มีทางที่จะสงบดับลงไปได้ เวลานั่งสมาธิภาวนาคือว่ากายก็อยู่ในท่าสงบ ตาก็ไม่ดูอะไรหูก็ฟังธรรม รวมจิตรวมใจเข้าไปภายใน ให้เป็นผู้มีสติความระลึกได้ สติความระลึกได้นี้ จะต้องจำเป็นต้องมี ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ไม่ว่าเรานั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้ก็ตาม นอกจากการนั่งสมาธิก็ต้องมีสติความระลึกอยู่ ระลึกว่าเราอยู่ในอิริยาบถใด ยืนเดินนั่งนอน ใจเรามีสติระลึกภาวนาอยู่ไหม ใจเรากำหนดหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อยู่เสมอหรือไม่ จิตใจผู้รู้ผู้เห็นมีอยู่ในตัวในใจนี้ไม่ต้องไปหาที่ใดที่หนึ่ง ที่อื่นไม่มี บนฟ้าบนแถนก็ไม่มี ใต้น้ำใต้ดินก็ไม่มี มีอยู่ที่ปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ มีอยู่ที่ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง นี่ละมีอยู่ที่กายที่จิตนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น ให้รวมให้สงบเข้ามาที่นี้ ที่นี้กับที่โน้นมันจะต่างกัน ที่นี้หมายถึงกายวาจาจิตของเรานั่งอยู่นี่ภาวนาอยู่นี่พุทโธอยู่นี่ ไม่ต้องไปแส่สายหาคนอื่นผู้อื่นสิ่งอื่นภายนอก คนเราแต่ละบุคคลนั้น เมื่อกล่าวถึงความจริงแล้วก็คือว่า คนอื่นจะไปทำให้ผู้อื่น บริสุทธิ์ได้หรือบริสุทธิ์ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจะต้องปฏิบัติภาวนา รวมจิตรวมใจของตนเข้ามาภายใน มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้า มีสติอยู่ทุกลมหายใจออก สติคือจิตดวงผู้รู้อยู่ภายในนี่แหละ เป็นผู้ระลึกขึ้นมา ว่าจิตใจของเรามักจะมีความพลั้งเผลอลุ่มหลงอยู่ตลอดเวลา เวลาภาวนาเวลาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าไม่ให้จิตมันพลั้งเผลอไปที่อื่น ทุกอิริยาบถทุกลมหายใจเข้าออก การปฏิบัตินั้นท่านว่าตั้งใจปฏิบัติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก และทุกลมหายใจเข้าออกก็ให้บอกให้เตือนใจของเราว่าความตายนั้นมันใกล้เข้ามา อย่าไปเข้าใจว่าเราห่างไกลจากความตาย เราใหญ่แล้วเราแก่ชราแล้ว ความตายย่อมไม่มากล้ำกายไม่ได้ ความตายนี้ท่านว่ามันรีบเร่งที่สุด เมื่อถึงเวลาตายแล้วไม่มีเวลาไม่มีสิ่งใดที่จะมาทัดทานได้ที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่นี่คือว่าบุญกุศล ยังมีอยู่บุญกุศลรักษาไว้ซึ่งชีวิตนี้ ทำไมอย่างนั้นก็ตายตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่แล้ว การที่คนเรามีชีวิตมาถึงวันเวลาฟังธรรมนั่งสมาธินี้ เป็นบุญเป็นกุศลอันใหญ่หลวงเต็มที่แล้ว เราอย่ามาประมาทอีก ธรรมดาใจที่ประมาทนั้น เมื่อขาดสติจิตมันก็ประมาท ชีวิต เป็นของสั้นพลันตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตประมาทแล้วมันก็มักจะมามองเห็นว่า ความตายยังอยู่ไกล คนโน้นก็ยังไม่ตายเราก็ยังไม่ตาย คนแก่ก็ยังไม่ตายเราก็ยังไม่ตาย มักจะคิดเห็นว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านให้ ระลึกใหม่ กำหนดใหม่ ว่ามรณังเมภวิสติ ความตาย เราต้องตายนะบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราต้องตายเดี๋ยวนี้เวลานี้ทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดก็ตายทุกคนไม่มีเหลือ ดังนั้นอย่าได้ประมาท คนเรานั้นจิตประมาทมัวเมามันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา จิตใจที่มีสติมีสมาธิมีปัญญามีความรอบรู้ในกองสังขารนั้น ไม่ค่อยจะเกิดมีขึ้น เกิดขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ดับไป หายไป ด้วยเหตุนี้มรณะกรรมฐานจึงเป็นบทธรรมที่สอนใจของคนเราได้ดีที่สุด คนเราไม่ว่าคนไหนเพศหญิงเพศชายคฤหัสถ์บรรพชิต เมื่อถึงคราวจะตายมันไม่ต้องเจ็บอะไรก็ตายได้ ก็คนบางคนนอนหลับไปก็ตายก็มีก็คิดดู ไม่มีเออเอออาอาอย่างแหละ แม้คนอยู่ใกล้ก็ไม่รู้สึก มันดับมันขาดลมหายใจมันก็ตายไป ตายแล้วแม้จะคนอื่นจะร้องไห้ลำพันอย่างไรให้คืนมาก่อนมันก็ไม่มา คือว่าร่างกายสังขารนั้นมันใช้ไม่ได้แล้ว หนีแล้วมันจะเปื่อยเน่าผุพังแล้ว อย่างนั้นผู้ภาวนาจงเตือนจิตเตือนใจของตนอยู่ทุกเวลา พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่าทุกลมหายใจเข้าออกนะ คือให้จิตใจของตัวเองเตือนจิตเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันก็ให้นึกให้เตือนใจให้ได้ตลอดเต็มวัน กลางคืนนอกจากหลับไปตื่นมาแล้วนึกอยู่เสมอ เตือนใจของเราว่าอย่าได้ประมาท ผู้ใดประมาทก็เหมือนคนตายแล้วทำอะไรไม่ได้ ผู้ไม่ประมาทก็เหมือนคนยังเป็น คนยังเป็นอยู่ยังไม่ตาย ทำบุญกุศลได้ฟังธรรมได้นั่งสมาธิภาวนาได้สวดมนต์ไหว้พระ สดับรับฟังพระธรรมคำสอนได้ อันนี้คือว่าต้องมีสติถ้ามีแต่ใจเลื่อนลอยนั้นจดจำอะไรไม่ได้ คำว่าสติความระลึกได้ความเตือนตนเตือนตนด้วยตนเอง ระลึกขึ้นมาในจิตในใจนั้น อย่าให้มัน เลื่อนลอยฟุ้งซ่านไปที่อื่น จงมาแก้ไขจิตใจนี้ให้มันมีความสงบตั้งมั่น บริกรรมภาวนาอยู่ทุกเวลา กลางวันก็ภาวนาได้กลางคืนก็ภาวนาได้ยืนก็ภาวนาได้เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาได้ นอนอยู่ยังไม่หลับก็ภาวนาได้ จิตใจผู้รู้ผู้เห็นมีอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาใดไม่มีดวงใจอยู่ในร่างนี้ ถ้าจิตใจหนีจากร่างนี้แล้ว ร่างกายสังขารที่สมมุติว่าเราชื่อกอชื่อขอชื่อนั่นชื่อนี้เนี่ย มันจะดับไป ไม่เหลือ เราอย่าเข้าใจว่าความตายเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล่น มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องจริงด้วย ฉะนั้นจิตอย่าไปมัวประมาท นั่งอยู่ด้วยความไม่ประมาทยืนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเดินไปด้วยความไม่ประมาท นอนอยู่ก็ไม่ให้ประมาท คนบางคนเมื่อยังไม่นอนหลับก็อยู่ดีสบายไม่มีอะไรแต่ผิดแผกแตกต่างจากธรรมดาไปได้ แต่เมื่อไปนอนหลับเข้า ไม่รู้มันตายแต่เมื่อไหร่ ถ้าสิ่งเราอย่างนี้แหละมาถึงตัวของเราเข้า เราได้นึกได้เตือนใจของเราไว้ให้ดีแล้วหรือยัง มรณังเมภวิสติ ความตาย เราต้องตาย ความตายนี่มันใกล้เข้ามาขยับเข้ามา <coughs> ลองขอไม่ได้ หาคนอื่นมาผัดเหมือนในโลกมนุษย์นี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน ใครจะมารับจ้างตายก่อนก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ฟังหางเสียงใครทางนั้นพญามัจจุราชคือความตาย มีอยู่อย่างเดียวก็คือว่า ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงรีบ เร่ง รวมจิตรวมใจให้สงบระงับตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนให้ได้ มีทางแก้ไขอยู่ตรงนี้เท่านั้น จะไปว่าให้ความเจ็บอย่าได้มาหาข้าพเจ้าไม่ได้มันเกิดขึ้นในตัวของมันเอง ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันไม่ได้เลื่อนลอยมาจากที่อื่น มันเกิดขึ้นในสิ่งที่มันมีปรากฏอยู่ มีตาก็มีโรคในตา มีหูก็มีโรคในหู มีจมูกลิ้นกายใจ มันก็มีอยู่ในตัวในกายนี้ พยาธิโลคานั้นมันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่กำเริบขึ้นมา มันก็กำเริบขึ้นมาเป็นข่าวๆ แต่บุญยังระงับดับไว้บ่ให้เราตาย ถ้าเราตายแล้วตั้งแต่วันวานวันก่อนเราก็ไม่ได้มานั่งภาวนาฟังธรรมอย่างนี้ อันนี้บุญมันคอยช่วยรักษาอยู่ แต่ว่าบุญนั้นคนเรามันมองไม่ค่อยจะเห็น เพราะมันมองออกนอก บุญมันอยู่ภายใน บาปเมื่อคนเราทำแล้วมันก็กลับมาอยู่ภายในนี้ คนเราอยู่มีชีวิตอยู่ในโลกก็อยู่ด้วยบุญด้วยบาป บาปพาอยู่บุญพาอยู่ อัปปังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของน้อย เป็นของไม่คงทน ไม่ยั่งยืน ไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป ใครจะไปอวดดิบอวดดีกับพญามัจจุราชคือความตายไม่ได้ทั้งนั้น ต้องพ่ายแพ้ทุกรายไป คนเราทุกคนถ้าหากว่าขาดสติขาดสมาธิขาด ทานศีลภาวนาแล้ว เอาไหนไม่ได้ เลื่อนลอยทางนั้น ลอยไปลอยมาจิตลอย จิตลอยฟุ้งซ่านหนีที่อื่น จิตผู้รู้ผู้เห็นมีอยู่ในตัวในใจเขาไม่ได้ไปที่ไหน เราเห็นว่าจิตคิดไปโน่นไปนี่มันเป็นกิริยาอาการของจิต ดวงจิตดวงใจจริงๆมันไม่ได้ออกไป มันอยู่ในกาย อยู่ในจิต อยู่ภายใน ไม่ใช่อยู่ภายนอก เมื่อมันอยู่ภายในก็ชื่อว่ามันไม่ได้ไปที่ไหน ถ้าจิตดวงผู้รู้มันออกจากร่างกายไปไปนั้น ร่างกายนี้ก็อยู่ไม่ได้ นั่งอยู่ก็ต้องล้มลงตาย ยืนอยู่ก็ต้องล้มลงตาย เดินไปก็ต้องล้มลงตาย ถ้าจิตมันออกไป จิตนี่แหละเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งชีวิต ถ้าจิตนี่หนีไปแล้วร่างกายนี่มีอะไร ตายเวลานั้นเข้าไปใกล้ก็เกิดมีกลิ่นเหม็นกลิ่นขิวขึ้นมาแล้ว นั่นแหละมันมั่นคงถาวรที่ไหนล่ะ ทำไมจิตมันยังมายึด มาถือ มาว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเรา มันบอกได้ว่าฟังที่ไหนล่ะ บอกไม่ได้ ว่ามันก็ไม่ฟัง เมื่อมันไม่ฟังแล้วเราต้องทำใจของเราให้เข้มแข็ง ให้มีความสามารถอาจหาญขึ้นมาในดวงใจ และให้เป็นผู้มีสติความระลึกได้อยู่ในตัวในใจ ระลึกว่าเราทำอะไรอยู่วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ จิตใจได้ภาวนาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะทุกเวลาหรือไม่ประการใด ไม่ให้จิตมันออกไปทางนอกให้มันเข้ามาภายใน รวมเข้ามารู้ที่ไหนรวมลงที่นั้นไม่ต้องไปหาที่ จิตผู้รู้อยู่ที่นี่ก็รวมจิตรวมใจมาที่นี่จิตใจสงบระงับเย็นสบายอยู่ ตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่อยู่ในดวงจิตดวงใจนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่อื่นที่อื่นมันก็ออกไปจากจิตใจนี้ทั้งนั้น นั่นจึงควรรีบเร่งภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบระงับให้ได้ ธรรมดาจิตหลงจิตไม่รู้มันรอเวลา เวลานั้นยังไม่ทำเวลานี้ยังไม่ทำเช้าก็ว่าเช้าเกินไปสายก็ว่าแดดว่าร้อนมีธุระการงาน ลงท้ายที่สุดก็ไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาภาวนาเมื่อไม่มีเวลาภาวนา มรรคผลนิพพานมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะอะไรในโลกนี้คนเราต้องประกอบกระทำขึ้นมันจึงเกิดจึงมีขึ้น ดู เรื่องราวภายนอก มนุษย์มันอาศัยปัจจัยทั้งสี่ เป็นที่อยู่อาศัยปัจจัยทั้งสี่ ก็ไม่ใช่มันเกิดเอง มันคนเราประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อาหารการกินที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม โรคภัยได้ป่วยเกิดขึ้นก็กินยุกกินยาปัจจัยทั้งสี่ปิจปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ มันเกิดเองไม่ได้ คนต้องทำให้มันเกิดมันมีขึ้น ต้องดูให้เข้าใจในใจนั้น แล้วก็ไม่มีผู้ใดจะยึดยื่นให้แก่บุคคลอื่นได้ ถ้าผู้นั้นไม่ทำเองไม่ปฏิบัติเองไม่ภาวนาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจทางนั้นแหละ ฉะนั้นต่อไปการนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบนี้ จงนึกจงเจริญให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ความตายมันไล่ติดตามอยู่ตลอดกาล ไม่มีเวลาใดจะว่างเว้นให้ จงพากันระลึกถึงมรณะกรรมฐาน เตือนใจของตัวเอง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคาโยโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง